กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพบกับคลิปใหม่ในร้านซักผ้าร้านเดิมของเรา เราจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง
ให้กับ
เราจะไป random เป็นตัว rare
จอยแต่นี่จะไม่มีตังพอ
เราจะไปพร้อมกันเอ้ย
ตามไปเลยไปกันเลย
ไปอะไรเราจะไปพร้อมกันเฮ้ยมีเสื้อสีทองด้วยเก็บก่อนไหม
ให้ป้ารอนี่ด้วยสิไปปล่อยลี่ก่อน
ปล่อยนี่ก่อนเอาเก็บเก็บเก็บสีทอง เก็บก่อน
เก็บลี่
อ๋อเราจะเอาสีทองไปลงตู้ซักก่อนใช่ไหม
บ๊ายบาย ป้าลูกเก็บไปแล้วอ่ะ
แล้วเราจะถือสีทองไป random ด้วยเลยใช่ไหมฮะงั้น
เจียว
ไปไป
แต่ลี่อะไรแต่ไม่พอ
ป้าก็ตังป้ามีตังชุดเดียวเองนะป้ามีเจ็ดสิบห้า ป้า random ได้ครั้งเดียว
ฮัลโหลเจ๊ป๊าป๊าเข้าไปเลย
อ่าต่อไปเราจะลุ้นระทึกเจมาฮัลโหลแล้ว เราจะมาลุ้นระทึกกันป้าอยากได้ตัว rare ขอตัว rare บ้าง
เอาเลย
เราต้องมาค้างไว้ที่ตัว rare ป้าอยากได้ตัวนี้แหละ red panda ดีแหละแพนด้าแดง
และแพนด้านั่นนะมันกอจะเป็นบ้าง
แพนด้าแดงขอแพนด้าแดงได้ไหมมาแล้ว random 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 ขอ rare ได้ไหมขอ
ขอตัว
rare ได้ไหม ขอ rare ได้ไหม common อีกแล้วค่ะ อะไรเนี่ย โอ้ได้ raccoon common ไม่เอาได้ไหมเนี่ย
นี่เอาป๊าลองสุ่มหน่อยสิ
หมดแล้วบอกว่ามีตังค์แค่ยี่สิบห้า
มันตูดเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ raccoon raccoon
อ่าทำไมทำไมได้ได้แต่โชคดีอ่ะ หนูอยากได้จริงๆแล้วหนูอยากได้ ตัวนี้นะ
โอ้ raccoon คือเลเวลต่ำสุดด้วยค่ะ โอ้ย ปาเครียดเลย raccoon
คือลิลลี่อยากได้ตัวนี้มันน่ารัก
raccoon คือเลเวลต่ำสุดเลยค่ะ
คือหนูอยากได้นกแก้วนกแก้ว
ตรงนี้คืออะไรลิลลี่เนี่ย
อะไรอ่ะแล้วก็สงสัย
เราไปดู obby ไหม
เออ
หนังสือค่ะ อ๋อ มันมี เห็นแล้ว journal ว่า journal เป็นอะไร
ป้ามีเพื่อนมา พี่เพื่อนมาสองคนเราไม่ทำงานหากิน
เพื่อนทำอะไรคะ
เพื่อนมีเพื่อนเข้ามา
easy ลิลลี่มันสามารถกดเคมตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เฮ้ย กดเคมได้ gem ค่ะลิลลี่ป้าได้ใหม่ๆแล้วลิลลี่ลิลลี่มากดเคมตรงนี้จะได้ห้าสิบไปกดสัตว์เลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง ลิลลี่มากดเคมยัง
ไหนเข้ม
เคมตรง challenge อ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ลิลลี่วิ่งมาทางป้าเลย ทางไป obby อ่ะ
นี่ไง
กดเคมเลย กดเคมตรงป้าย
ข้างบนข้างบนใช่ไหม
อ่า
เก็บไปแล้ว
เราจะได้ gem มา ครบห้าสิบยัง
นี่ไง
ห้าสิบแล้วอีกอันนึงด้วย เดี๋ยวเราจะไป
เอา
เอารถชนรถชน
ป๊าป๊าลูกเกิดรถชน
เราจะไป random กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มา อี พี นี้เราจะ random อย่างเดียว
นี่ป๊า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 ไปที่ตัวแลเลยไปที่ตัวแล
ไปที่ตัว rare ก่อน เราต้องไปชี้ที่ตัว rare ก่อนใช่ไหมว่าเราอยากได้ตัวนี้ ป๊าป๊าอยากได้แพนด้าแดง
อ่ะขอแลแลอะไรแลแลจะเอาแลแลขอแล
ลี่ได้ตัวอะไรลี่ได้ตัวอะไร rare อีกแล้วได้หมู
ป๊าขอตัวแล
ได้หมูเหมือนกัน
แล
ได้แลแล้วค่ะโอเค ได้หมูแลแล้วโอเคตัวแลก็ยังดีนะ
ป๊าป๊าตามป๊าป๊ามาแล้วกัน
ไหนไหนหมูอ่ะนี่หมูป้าใส่เลย อ๋อมันจะได้สิบมันจะได้สิบ bucket ค่ะในในตะกร้ามันจะได้สิบตัว อ่าป้าใช้หมูก็ได้
นี่ไม่ใช้เลยนะนี่ใช้แต่แพ็คนะ
อ่าจากนั้นเราก็ไปซื้อเครื่องซักผ้าเพิ่มสักหน่อย
ป๊ารีบรีบใช้แพ็คอย่างเดียวตัวนี้
ใช้แพะเหรอคะ
เอาไปซื้อเครื่องซักผ้าเถอะ
แพะทำอะไรคะ อ๋อต้องซื้อสุดยอดเครื่องซักผ้ายานอวกาศ
โอ้ย
นี่ไง
โอ้ my god
ป๋าต้องซื้อสุดยอดเครื่องซักผ้ายานอวกาศบอกแล้ว
หนูต้องซื้อนี่เส้นอะไร ท่านไม่พอ
ตังไม่พอป้าก็ตังไม่พอค่ะ
ซื้อแต่ได้ขนมหวาน
ไม่ได้ค่ะ
นี่ไปซื้อตะแกรง
ไป
ได้ไม่พอแล้ว
ตังไม่พอป้าป้าเอาเครื่องซักผ้าไปวางก่อนป้าเครื่องซักผ้ายานอวกาศป้า ต้องใส่ป้าต้องซื้อได้หลายตัวแบบรี่
ป้าไปซื้อเครื่องซักผ้าขนมหวานไหม
เครื่องซักผ้าขนมหวานต้องมีเงินเอ้ย airdrop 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 ไปเอากันไปเอากัน
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตู้ซักผ้าป้าเต็ม
ตู้เสื้อผ้านี่ก็เต็ม
ป้าไปใส่ก่อน ไอ้ไอ้หมูไอ้หมูหยุดทำงานก่อนไอ้หมูป้าจะไปเอา
ไม่แล้วก็ใส่เข้าไป
airdrop ไอ้หมู ไอ้หมูหยุดทำงานไอ้หมูป้าจะไปเอา airdrop ไอ้หมูไอ้ไอ้หมูเก็บผ้าใหญ่เลย ไอ้หมู ไอ้จริงๆด้วยไอ้หมูไอ้หมูเก็บผ้าใหญ่เลยป้าหยิบไม่ได้ ลิลลี่หยิบได้ไหมเนี่ยป้าหยิบไม่ได้ไอ้หมูป้ามันเก็บผ้าใส่ตะกร้าใหญ่เลย
ป้ารีบหยิบได้เพราะแพ็คลี่หลับอยู่
อือหือป้าป้าจะ
แพ็คลี่หลับอยู่ที่สามารถหยิบได้
ป้าป้าจะปิดสัตว์เลี้ยงยังไงเนี่ย ไอ้หมู มันมี airdrop อยู่ข้างหน้าไอ้หมูไปเอา airdrop ก่อน ไอ้หมูไอ้หมูก็ทำงานหนักจริงๆเลย ปะปูดูเพื่อนได้เต็มมาเต็มเลยทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้ว หมดแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอ้โหไม่ได้อะไรเลยไอ้หมูทำงานหนักเกิน เอาแล้ว
โม วันนี้ วันนี้ไล่ตี
โอ้โหแล้วป้าจะเก็บ
แล้วแพ็คลี่ก็หลับอยู่ด้วยนะ
ป้านี่เซ็งเลยอ่ะ
นี่ไม่เซ็นเลยพอแพ็คลี่หลับอยู่ด้วย
ป้านี่เซ็ง
ป้าเซ็นเป็ดเลย
ป้าไม่ได้อะไรกับเขาเลยอ่ะ แล้วป้าป้าจะปิดสัตว์เลี้ยงยังไงเนี่ย
ไม่รู้
ถ้ามันมาถ้ามันมาป้าต้องปิดสัตว์เลี้ยง
สันเลี้ยงหนูหลับอ่ะ เดี๋ยวขอนั่นป๊าป๊ามาที่บ้านเล่หน่อย ป๊ามาที่บ้านเล่หน่อย ป๊าค่ะมาที่บ้านหนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เฮ้ยมีเพชรมาเพชรมา แอนเอมเบอร์ซักเขาบอกว่าถ้าเอาไปผ้าไปซักช่วงนี้จะได้เหรอคะ หุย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  หุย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย หุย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 
ข้างล่างข้างล่างนี้ตั้งหาก
หุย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 ใครได้ลิลลี่ได้โอ้โหเปล่าอุตส่าห์ขุดขึ้นมา
ตัว อืม
หมดยังคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไป ป้าอุตส่าห์ขุดขึ้นมาเต็มที่เลย
แต่โดนลี่แย่งพอดี ป้าป้าป้ามาที่บ้านลี่หน่อย
เอา ป้าห่มผ้ามาเต็มเลยป้าห่อผ้ามาเต็มเลย นี่ทำอะไรครับป้าห่อผ้ามาเต็มเลยเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดน ว้า จับตุ้มจับไปตุ้มหน้าร้านด้วยจับยัดเข้าเครื่องซักผ้า
ป้าฝึก
จับยัดเข้าเครื่องซักผ้าเลยครับป้าป้าไปใส่ก่อน
ดัดเครื่องซักผ้าเข้าไปเลย
จับยัดเข้าเครื่องซักผ้าเลยค่ะมีเครื่องซักผ้าซักเสร็จสองอันเลย หมูป้าเพิ่งไปนอนเอง นี่มีสัตว์เลี้ยงก็ไม่ดีดีฮะแต่มันก็ดีคนละอย่างกัน มันก็ทำงานเร็วดีนะ แต่เวลาไปเอา airdrop ก็ไปไม่ทันเพื่อนเลยค่ะ
เอ้าทำไมทำไมเครื่องซักผ้าได้หายอ่ะ
นี่นี่นี่มีสีทองมาหรือเปล่า เอาหมูหมูหมูมันเก็บไปตรงนั้นอีกแล้ว หมู
เฮ้ยแพ็คเลยแพ็คแพ็ค แพ็คโอเคเก็บได้อยู่
หมูหมูเก็บผ้าไปซักบ้าเต็มเลยค่ะ
ป้าต้องเอาตัวนั้นมาแล้ว
เราเอาตัวกากมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะนี่มันทำดีเกินไปแต่มันก็ดีค่ะไว้ทิ้งตัวได้
ใช่ป้าคือซื้อเครื่องซักผ้าเราใส่ให้หมดเลยสิ
ไม่เหลือให้ใครแล้วค่ะไม่เหลือแล้วค่ะนะ
ป้าทำไมรีบวิ่งช้าน่ะ ป้าทำไมรีบวิ่งช้าขนาดเนี้ย
ปลาก็วิ่งช้าแล้วค่ะ
นี่ไงรีบวิ่งช้ามาก
เออเราเราบอกเราจะไปดู obby เนี่ยคุณดู obby กัน
ไปไปไป
รถใหม่แล้วช่างมันเราไปดู obby ก่อนดีกว่า
ไม่ป้า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยมีสีทองมีสีทองนี่นี่มีสีทอง
เก็บไปก่อนแล้วจ้าเจ เจเก็บไปก่อนแล้วจ้า
<laughs> ทันไหมน่ะ
ทัน
ทันนะเยี่ยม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  ไปป๊าเต็มแล้วป๊าได้สีทองไปด้วย
ปลาทอนไม่ใช่ เอ่ออะไรนะอะไรนะอะไรนะ แพ็คนี่ก็ทำแบบแบบดูด้านไม่แกล้งใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อะไร
เอาหมีเอาหมู หมูหลับค่ะ
ป้า ได้ไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ก่อนนะ
ป๊าป๊าจะไปดู ไอ้นี่
ฮัลโหล
ป๊าป๊าจะไปดู obby ค่ะมันคืออะไรป๊าป๊าอยากรู้ ป๊าป๊าไปลอง obby นะ
อ๋อไอเป็ดนี่นะ
ป๊าป๊าไปลอง obby นะ
โอเค
ป๊าวิ่งไปแล้ว นั่นมันแกะลี่นี่นะ
ป้าป้าป้าเดินมาหารีบแววหนึ่ง
ลี่อยู่ตรงไหนเนี่ยป๊าป๊าจะไป obby แล้วเนี่ยไม่มีรถมา ไม่เป็นไร ลี่จะไปแกะอีกแล้วเหรอ ลี่จะซื้ออะไร เห็นลี่ยืนต่อราคาอยู่เนี่ย ลี่จะซื้ออะไร นี่มีตังค์อยู่สี่พัน
ซื้ออะไรได้
ซื้อไม่ได้ ต้องเป็นสี่พันค่ะซื้อตะกร้าได้เจ็ดพันห้าซื้อไม่ได้ ต้องสี่พันนี่ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยต้องดูสองพันห้านี่ซื้อได้ลี่มีตังค์อยู่สี่พันเห็นไหม
ได้ได้ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วไม่เอาไม่เอา โอเคงั้นออกค่ะออก ไปดูไปดู obby กันดู obby ฝั่งนู้นไปดูซิ obby obby มีอะไร
ออปี้มันมีอะไร
เดี๋ยวรีบรีบโดดผ่านแล้วเมื่อกี้ที่รีบเข้าไป obby อ่ะ
ไม่ค่ะ โอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ย เนี่ยมันมี obby อ่ะ
อย่าเพื่อนไม่รู้ด้วยอ่ะมาเรียกเพื่อนกันไหม มาเรียกเพื่อนกันไหม
มันมีห้องแห่งความลับเหรอคะ
ปามาเรียกเพื่อนกันไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ก็น่าสนุกกันเลยสิเรียกไปกันเพื่อน เพื่อนมาหาฉันก่อนแล้วเดินตามไปตรงนั้นนะ
เฮ้ย
แล้วก็
โอ
จะเป็นด่านเอาพี่ที่นั่นแล้วเธอจะได้ยินฉันพูดว่าไปกันเลย
้ยล่วงค่ะ เฮ้ยลิลลี่ป๊าป๊ามาเกิดที่บนหลังคา
มาดิ ทำไมเพื่อนไม่เข้ามา มานี่ ทำไมป้าหนูรอเพื่อนมาที่ด่านออบบี้ไม่ได้อ่ะ
เอาไม่ได้ค่ะ เฮ้ยลิลลี่มีเสื้อแปลกๆมาด้วย อ๋อมันมาบอกป๊าว่ามันเต็ม
สัตว์เลี้ยงหนูก็ปอดกัน
อืมทำไมมันทำไมไม่ทำไมสัตว์เลี้ยงมันไม่เอาไปส่งคะ
เราต้องล่าเพื่อกันมาให้หมดแมปไปใช่ไหมมา ปั๊บพิมพ์ว่า ตามลี่ตามตามมาหน่อย
ตามรีบอันนี้ที่ไปพูดใน map public เลยเหรอคะ
ใช่ ตามลี่
ตามรีบมาหน่อยค่ะ
ตามลี่มา ตามลี่มาอย่างนี้ตามลี่มาฉันจะพาไปด่าน
เอ้ยลิลลี่ได้เพชรได้เพชร
obby มันมีด่าน obby จริงๆแล้วก็เป็นห้องลับอีกต่างหาก
มีห้องแห่งความลับ ไปลี่เราต้องไปเก็บละสิบสองนาทีละ
วันนี้ไม่
บาว่าไปส่งแล้ว
เฮ้ย ไม่มีใครอยากไปกับเล่ใช่ไหม เจอดีแน่อึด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 
ป้าเต็มแล้วค่ะ
โอ้อึด อึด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 
ทำอะไรนี่
ไม่มีอะไร ที่ไปโดด obby อ่ะ
ไม่มีสีทองมาเลยค่ะนี่โดดแล้วบี้ผ่านไหม
นี่หาเขาไม่เจอ
ป้าโดดไม่ผ่านมันไกลเกิน ไหนป้าป้าไปโดดอีกรอบสิ
นี่ไม่เอาแล้วนะ
เอางั้น
นี่หาไม่เจอ
ไป งั้นวันนี้เราฝากไว้เท่านี้ละค่ะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
ฝากคลิป
subscribe ให้ลูกกับป้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาซักผ้ากันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครีมโค้ดหายไปก่อนสวัสดีค่ะ
กดให้ก็ไป
สวัสดีค่ะ อ้าวรีบอยู่นี่เองเถอะเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาซักผ้ากันใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาซักผ้ากันใหม่นะคะตื่นตื่นนี่ทำคลิปเลยทำคลิปวิววิววิว ซักผ้าซักผ้าซักผ้าเดี๋ยวเรามาซักผ้ากันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบายยู บายบาย